Uh, Good morning, the primary three. สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .สาม นะคะ Today we today is on the twenty-nine twenty-eighth of September twenty twenty-one, and today we will learn about the animal, the vocabulary about the animal and the conversation แล้วก็บทสนทนาเกี่ยวกับ animal โดยการถามคำถามว่า What is it? What is it? มันคืออะไร และนักเรียนสามารถตอบได้ว่า It is. ถ้าเห็นนกนั้นก็บอกว่า It is a bird. ถ้าเสือนั่นก็สามารถบอกได้ว่า It is a tiger นะคะ ถ้าเห็นเป็ดนักเรียนก็บอกได้ว่า It is a duck คือนักเรียนสามารถบอกชื่อสัตว์ต่างๆนะคะ แล้วก็สามารถเขียนได้นะคะ โอเค โอเค สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ Today we learn about what is it? What is it? What W H A T W วแหวน A สระอ T ตอทหาร วอท What I สระ E S สอเสือ What is I สระออ่างสระ E T ตอทหาร What is it? What อะไร is คือ it มัน มันคืออะไรนะคะอ่า by teacher ปภาวีนะคะ And what is it หรือ what is it ก็คือลิงก์เสียงตัว s กับตัว it เป็น what is it หรือ what is it นะคะ สามารถหาได้สองแบบ What is it? มันคืออะไร สมมติว่ามีรูปเสือขึ้นมานะคะ มีรูปเสือ เราก็รู้ว่ามันคือ It is a tiger. It is a tiger. Tiger มันคือเสือนะคะ ฉะนั้นเรามารู้จักนะคะ สัตว์ต่างๆนะคะ อ่า คือหนึ่งตัวแรกเลย ถ้าเสือหนึ่งตัวใช้คำว่า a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  แปลว่าหนึ่ง T ตอทหาร I สระ I G กอไก่ E R สระเอ a tiger a tiger a tiger เสือหนึ่งตัว อ่า What is it? มันคืออะไร It is It is มันคือ a tiger ต่อไปตัวที่สอง A a เว้นวรรค C A T C คอควาย A สระ T ตอทหาร a cat a cat แมวหนึ่งตัว ต่อไป A R P พอพาน I สระอิ G กอไก่นะคะ ถ้าใครเรียนเรื่องของการเทียบเสียงก็จะสามารถอ่านได้ ตัวนี้อ่านว่า a pig a pig หมูหนึ่งตัว ต่อไป A R D ดอเด็ก U สระ C คอควาย a duck ดออะคอ duck a duck หมายถึงลูกเป็ดหนึ่งตัว A R D ดอเด็ก O อ่าง O สระอ G กอไก่ ดออกอ dog a dog หมายถึงลูกหมาหนึ่งตัว หมาหนึ่งตัวนะคะ สุนัขหนึ่งตัว A R M M มอม้า O สระอะ N K คืององูนะคะมอะคอมัง K คอควาย E Y สระ E a monkey a monkey ลิงหนึ่งตัว A R G จอจาน I สระอิ a G R รอเรือ A สระอา F for fun a giraffe a giraffe ฉะนั้นอันนี้ ก็ได้รู้จักสัตว์ไปหนึ่ง What is it? It is a tiger. What is it? It is a cat. What is it? It is a pig. What is it? It is a duck. What is it? It is a dog. What is it? It is a monkey. What is it? It is a giraffe. It is a giraffe. ต่อไป next อ่า ตัวนี้ four legs สี่ขา แล้วก็ big animal เป็นสัตว์ตัวใหญ่นะคะ What is it? เราใช้คำว่า an อยู่ข้างหน้า an ตัวนี้แปลว่าหนึ่ง มีความหมายเหมือนกับคำว่า a นะคะ แต่คำว่า an นั้นวางไว้หน้าคำที่ขึ้นต้นด้วยตัวสระที่ครูสอนอาทิตย์ที่แล้วมีคำว่า a e i o u ตัวนี้ขึ้นต้นด้วยสระ e ตัว e ก็เป็น an elephant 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 นะคะ elephant elephant e e สระ e l l e ตัวนี้เป็นสระ a elephant p ออกเสียง for fun A สระ e n no no elephant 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 นะคะ ช้างหนึ่งตัว ต่อไปตัวนี้ What is it? It is a bird. B บอยไม้ I R สระเอ D ดอเด็กบอเอดอ bird. It is a bird. What is it? It is a frog. F for fun L ลอลิง O สระอ G กอไก่ for ลออกอ frog a frog.
What is it ตัวนี้ A fish. F for fun, I สระ E S S ชอช้าง for it ชอ fish, a fish. And the last animal is a lion. คุณครูสอนไปแล้วด้วยคำศัพท์ในการเทียบเสียง L ลอลิง I สระ I O สระ O N นอหนู O O น on a lion, a lion. And this one, what is it? It is a rabbit, a rabbit. R รอเรือ A สระแอะ B บอใบไม้ บอยไม้ I สระอิ T ตอทหาร รอแอะบอแรบบออีดอบออีทอบิด a rabbit หมายถึงกระต่ายนะคะอ่ะฉะนั้นเราก็ได้เห็นคำสัตว์เพิ่มมาอีก หก ตัว ตัวที่หนึ่ง an elephant, elephant. ตัวที่สอง a bird นักเรียนจำไว้นะคะ เขียนไม่ติดกันนะคะ an กับ a นี่เขียนแยกนะคะ เดี๋ยวเวลานักเรียนเขียนนักเรียนต้องเขียนให้ถูกต้องวิธีการเขียนด้วยนะคะ A frog, a fish, a lion and a rabbit และนี่คือกระต่ายค่ะ ต่อไปเรามาดูการตั้งคำถาม คุณครูถามเมื่อกี้ว่า what is it หรือ what is it เอาเป็นว่าเราใช้การลิงก์เสียงเลย เราใช้คำว่า what is it, what is it? It is อ่าคุณครูบอกว่าในการเขียนประโยคนั้นนะคะ ขึ้นต้นตัวอักษรตัวพิมพ์ใหญ่ ตัวตรงกลางเขียนตัวพิมพ์เล็ก แต่ตัวพิมพ์เล็กถ้ามีหาง ถ้าหางถ้ามีหางเช่นตัว L มีหางต้องหางไปชนบรรทัดบน P หางลงข้างล่างนะคะ H หางขึ้นข้างบน T หางขึ้นข้างบน ฉะนั้นวิธีการเขียน แล้วพอจบประโยคต้องมีจุด full stop ก็คือมีจุดหนึ่งจุด ขึ้นต้นตัวอักษรตัวพิมพ์ใหญ่พอเป็นประโยคนะคะ ให้มีจุดหนึ่งจุด เช่นอ่านตัวนี้อ่านว่า it is an elephant ก็ถามว่า what is it มันคืออะไร It is an elephant มันคือช้าง แล้วก็มีจุดนะคะ ต่อไป what is it? What is it? มันคืออะไร It is a bird เห็นไหมคะ มีจุด full stop ด้วย a กับ b เขียนไม่ติดกันนะคะ it หนึ่งคำ is หนึ่งคำ a หนึ่งคำ bird หนึ่งคำ It is a bird. What is it? It is a frog. นักเรียนกรุณาปิดไมโครโฟนด้วยนะคะ It is a frog. คุณครูรู้แล้วครับจยวัฒน์ครับจยวัฒน์ปิดไมโครโฟนด้วยครับ It is a frog. อ่ะต่อไปมาดู What is it? It is a tiger. What is it? อ่า ตัวที่เหลืองๆนี่ลายๆแบบนี้คืออะไรคะ What is it? อ่าใครตอบได้บ้าง What is it? It is a
Tiger.
A tiger. อ่ะต่อไป What is it? ตอบเต็มประโยคเลยค่ะ It is a D U C K.
Duck. Duck.
It is a duck. Okay, very good. What is it? Long neck คอยาว and four legs. What is it? It
A giraffe.
it a giraffe. A giraffe. It is a giraffe.
A giraffe.
Yes, very good. ต่อไป What is it? Look like a tiger, but it is not a tiger. It it is always cry meow meow. What is it?
Cat. Cat man.
แมวครับ
It cat man.
Is it a cat? พูดเต็มประโยคครับ It is a cat.
It is a cat.
Very good. And what is it?
It is a dog.
นี่ดา dog.
Very good. ต้องพูดว่า it is a dog ด้วยนะคะ And what is it?
Pig. It it is a pig.
Very good. It is a pig. And what is it?
A monkey.
A monkey ขึ้นในตัวขึ้นต้นในตัว
It is
อักษรอะไรคะ monkey
it is a monkey.
Monkey ขึ้นต้นในตัวอักษรอะไรเอ่ยมอม้ามอม้าคือตัวอะไรคะนักเรียนจำได้ไหมมอม้าคือตัวอะไรคะ Monkey. What is M?
M. มาคือ ตัวเอ็มครับ
Very good. มอม้าคือตัว M. Tiger ล่ะคะ ตัว tiger ตัวอักษรอะไรขึ้นข้างหน้าคะ Tiger ทอทหารคือตัวอะไรเอ่ยทอทหาร
ตัวจีครับ
ตัว T ครับ very good นัทพัฒน์ต่อไป cat คอควายคอควายคือตัวอะไรขึ้นก่อนคะ
สี่ครับ
ตัว C ครับ very good. And duck ล่ะคะ duck duck D D D ดอเด็ก
ตัวดี ครับ
D U C K duck ต่อไป giraffe เมื่อกี้ตัวอะไรคะ giraffe ไม่ใช่เสียงไม่ใช่เสียง
จี
J แต่เป็นเสียงเก
จี
ตัว G ตัว G ออกเสียงเป็นตัวเจออกเสียงเป็นตัวจอจานแต่นั้นตัวนี้ขึ้นต้นด้วยตัว
ไก่
G นะคะ G I R A F F E giraffe นักเรียนต้องจำนะคะ ต่อไป What is it? อ่า What is it? It is an อะไร
Elephant. นะ
Ele- elephant Very good. What is it?
Tiger. ที่ไหน วะ Bird.
What is it? It is a bird.
Bird.
What is it?
What is it? Bird. A bird. Frog.
อันที่สาม What is it คะ ตัวนี้ What is it?
Fish. Fish. A fish.
Very good. ต้องพูดว่า ต้องพูดว่ายังไงคะ Full sentence ว่าไง It is a fish.
What is a fish?
It is a fish.
Fish.
Very good. What is it? What is it?
Lion.
It is a lion. เอาใหม่ Again, say again.
It is a lion.
Very good. And what is it?
Frog.
It is
Frog.
ต้องตอบเต็มประโยคครับ
It is a frog.
Very good. It is a frog. And what is it?
ไปจำ
Rabbit.
โลฟัง
Is a rabbit. Very good. อ่าต่อไปเด็กๆได้หมดแล้วจำคำศัพท์ได้ด้วยนะคะอ่าต่อไป ทีนี้เด็กๆ คุณครูจะให้เด็กเด็กๆนะคะ ดู คุณครูให้ทำแบบฝึกหัดง่าย ๆนะคะสำหรับคาบแรกเดี๋ยวคาบที่สองคุณครูจะสอนเพิ่ม ว่าสัตว์ตัวไหนมีทำอะไรได้บ้าง สัตว์ตัวไหนมี activity อย่างไรบ้าง เช่น a bird can fly นกสามารถบินได้คุณครูจะสอนคำศัพท์เพิ่ม แต่คาบนี้คุณครูต้องการให้นักเรียนรู้แค่ว่า สัตว์ตัวนี้มันมีชื่อว่าอย่างไรและเขียนว่าอย่างไร แล้วเด็กจะต้องเขียนคำศัพท์เป็น เขียนคำศัพท์เป็นหมายถึงว่าคำนั้นเขียนยังไง เขียนตัวพิมพ์เล็กขึ้นต้น ตัวพิมพ์ใหญ่ ตัวพิมพ์เล็กตัวทีทำไมหางจะไปชนข้างบนหรือหางจะชนข้างล่าง ตัว G หางอยู่ข้างบนหรือหางอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวคุณครูจะสอบนักเรียน โดยการคุณครูต้องการรู้ว่านักเรียนเขียนเป็นไหมนักเรียนเข้าใจคำศัพท์ไหมอ่าเดี๋ยวมาดู อ่า เดี๋ยวมาดูว่าการเขียนคำศัพท์นั้นเราเขียนกันอย่างไรนะคะ อ่า มาดูใบงานเลย คุณครูมีข้อสอบให้นักเรียนทำทั้งหมด twelve สิบสอง ข้อค่ะ โดยให้นักเรียนบอกว่า What is it? ตั้งคำถามคำถามที่หนึ่งตั้งคำถามว่า What is it? มันคืออะไร What is it? มันคืออะไร อ่ะข้อที่หนึ่ง
Tiger.
ต้องต้องพูดเต็มประโยคว่าอะไรคะ
It is a tiger.
It is a tiger แล้วต้องใส่
It is a tiger.
ต้องใส่อะไรด้วยคะ ต้องใส่อะไรด้วย
It is
ต้องใส่อะไรด้วย ต้องใส่
ใช่ ครับ
ใส่จุด full stop ด้วยเห็นไหมคะนักเรียนมองเห็นจุด full stop ของคุณครูไหม มองเห็นไหมคะอ่าคุณครูเลื่อนให้ อ่าต่อไป มาดูข้อที่สอง What is it? What is it?
It is a duck.
Duck สะกดยังไงเอ่ยช่วยคุณครูช่วยสะกดช่วยคุณครูสะกดคำว่า duck หน่อยได้ไหมคะ ขึ้นต้นในตัวอักษรอะไรก็ได้
โออะกอ duck.
ดออะกอ duck ดอคือตัวอะไรคะ ดอคือตัวอะไรลูก
ตัวดี
เออเห็นไหมดอก็คือตัว D นะคะ ดอก็คือตัว D ฉะนั้นตัวนี้ก็คืออะไรคะ ต้องตอบว่าอะไรคะ It is a duck. D ดอเด็ก อะไรสระอะคือตัวอะไร ตัว U คอควายคือตัวอะไรลูก คอควายคือตัวอะไร
ตัวซีครับ
อ้าว very good. It is a duck. D U C K เห็นไหมคะ ก็สามารถตอบได้นะคะ ถ้าใครเรียนการเทียบตัวอักษร การเทียบตัวอักษรมาแล้วก็จะทำข้อสอบได้นะคะทำข้อสอบได้ไม่ยากเลย It is a duck. It is a duck. มันคือเป็ดกี่ตัว How many ducks? เป็ดกี่ตัวลูก เป็ดกี่ตัว A duck a แปลว่าอะไร
หนึ่งตัว
A แปลว่าหนึ่งตัว ตัวนี้ What is it? Number three ภาพที่สามค่ะ What is it? What is it? It is a อะไร
A cat.
A cat. Cat สะกดยังไง คอควายคอควาย
A dog cat.
คือตัวอะไรแล้วเมื่อกี้คอควายคือตัวอะไร
ตัว C
C A T. It is a cat. ต่อไป number four.
Cat แมวเอ
What is it?
โบ
Number four. อาใครตอบได้บ้างข้อที่สี่ What is it?
It is a dog.
It is a dog. Dog D D ขึ้นด้วยตัวอักษรอะไรคะ D dog
Dog.
ดีกว่านะ
ตัวอะไรคะ ตัวดอเด็กคือตัวอะไรคะ
ต่อไปต่อไปแบบนี้
ตัวเด็กครับ
ดอเด็กคือตัวอะไรลูก ภาษาอังกฤษคือตัวอะไรคะ ดอเด็ก
ตัวดีครับ
อ่าตัว D
ตัวดี
สระอคือตัว O กอไก่คือตัวอะไรเอ่ย ดอกอ dog dog นั้นก็ dog กอไก่คือตัวอะไรคะ
Dog
D
สุนัข
D O อะไร
D O dog.
D O อีกตัวหนึ่งตัวสะกดคือตัวอะไรคะกอไก่กอไก่คือตัวอะไรลูก
แล้วก็ไปตามที่เราไปกินไปแล้ว
D
อ่า D O G dog D O G dog ฉะนั้นนักเรียนตั้งคำถาม
จีครับ
What is it? แล้วก็ตอบว่า It is a tiger. It is a duck. แล้ววิธีการเขียนเด็กๆฟังให้ดี ดูวิธีการเขียนนะคะ W ขึ้นต้นประโยคเป็นตัวอักษรตัวพิมพ์ใหญ่เขียนเต็มบรรทัด ตัว H เป็นตัวอักษรตัวพิมพ์เล็กก็จริง แต่ว่ามันมีหาง แต่ว่าหางมันต้องอยู่เต็มบรรทัด แต่ว่าตัวโค้งข้างล่างต้องอยู่ในครึ่งบรรทัดล่างนะคะ ฉะนั้น what ตัว T ก็เหมือนกันเด็กๆดูนะคะ ตัว T หางอยู่บรรทัดบนแล้วก็ขีดตรงกลาง What is it? ต่อไป ตอบว่า It is a tiger. I ขึ้นต้นประโยคใหม่เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ It is a tiger. จบประโยคใส่จุด full stop เครื่องหมายคำถามใส่เครื่องหมาย question mark ด้วยนะคะ เครื่องหมายคำถามใส่เครื่องหมาย question mark ด้วยอ่ะต่อไปมาดูข้อที่สิบข้อที่เจ็ดนะคะคำถามเหมือนเดิม ให้นักเรียนถามว่า What is it? What is it?
ครับครับ
อันนี้คืออะไรคะ What is it?
It is an
Elephant.
elephant. Elephant. Number eight. What is it?
ครูครับ
What is it?
ครูครับ
What is it? ตอบค่ะ
อาบี้
It is อะอะไรคะ
ก็เปิด
มีปีก
อาบี้
เปิดเปิดนอกไปเลย
อืม
เปิด
What is it?
นอกไปเลย
นกว่าไงเอ่ย
It a bird.
นี่
Bird Bird
Bird. It is a bird.
Bird A bird.
ต่อไป number nine. What is it? Number nine.
A bird.
Number nine. What is it?
Tiger.
ตีก็พริก
Like อะไร
ไปเลย
L I O N อ่านว่ายังไง
ไปเปล่าอะไรเลยอะไรเลย
Tiger.
L
ไหนเลยนี่ตัวอะไรเลย
lion ข้อที่สิบค่ะ number ten F F L O G อ่านว่าไง
Lion. F
ก็
Frog.
A frog.
Frog.
A frog. อ่า frog คุณครูอ่า
A frog.
frog คุณครูคุณครูเขียนผิดแน่เลย frog F R O G นะคะ
ครูครับ ครับ
Frog F R O G frog นะคะ
A frog.
เดี๋ยวแก้ใหม่นะคะ
ครูครับ R G Frog.
F R O G frog นะคะ frog F R O G คุณครูผิดนะคะเมื่อกี้คุณครูพิมพ์ผิดนะคะ F R O G for R O G frog frog แปลว่ากบนะคะ ไม่ใช่ L นะคะ F R O G frog อ่ะต่อไปเด็กๆสามารถที่จะทำอะไร What is it? It is a frog. What is it? It is number number eleven. What is it?
อะไรพี่
Fish.
เอา fish ขึ้นต้นตัวอักษรอะไร ขึ้นต้นในตัวอักษรอะไรคะ
A fish.
fish fish for fun ตัวอะไรคะ
ตัว ปลาครับ Fish.
เด็กเด็กฟังคุณครูด้วยสิคะ
พี่ขอควัน
Fish for fun.
ก็คือ for fun for fun ก็คือตัวอักษรอะไรคะภาษาอังกฤษ For fun คือตัวอะไรคะ
ตัวเอสครับ
ตัว F นะคะ F I S H fish ปลา นะคะ ต่อไปตัวที่สิบสองค่ะ
Fish.
What is it?
Bird.
It is a
และไป
Very good. It is a rabbit. อ่า เด็กๆดู กลับมาที่ชั้นเรียนของเรานะคะ อ่า ทีนี้มาดู
ครับ
ณัฐพัฒน์ณัฐพัฒน์เสือว่าไงคะณัฐพัฒน์
ครูครับ
เคยเรียกคุณครูคะเรียกเคยเรียกคุณครูคะ
Tiger ผมครับ
เรียกคุณครูทำไมครับ
สมุดสมุดเขียนของผมครูจุรวันเอาไปครับ
ลูกครับ ลูกลูกต้องคุยคุยกับคุณครูหลังจากนี้นะคะ เพราะเมื่อกี้คุณครูอัดเสียงอยู่นะคะ คุณครูได้ได้ทำตอนนะคะอ้าวณัฐพัฒน์เป็ดว่าไงคะ duck ขึ้นในตัวอักษรอะไร D U C K duck เป็ดนะคะ
สวัสดี สวัสดีครับ
เอาทีนี้ทีนี้ต่อไปนักเรียนขาฟังคุณครูไว้ดีนั่งหลังตรง เดี๋ยวครูแจ้งให้ทราบว่าวันพุธหน้าเด็กๆป .สาม จะต้องมาสอบที่โรงเรียนนะคะ ฉะนั้นเด็กๆเตรียมตัวอ่านหนังสือแล้วก็ทำใบงานที่คุณครูให้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้นักเรียนตั้งใจนะคะ ตั้งใจเรียนรัตนาวดีเปิดกล้องด้วยค่ะ อ่านักเรียนนักเรียนเปิดเปิดจอให้เรียบร้อยได้คุณครูได้ดูหน้าด้วยนะคะ คุณครูจะได้ดูหน้าด้วยว่าใครเข้าเรียนกี่คนแล้วก็ใครไม่เข้าเรียนกี่คนนะคะ อ่า เปิดหน้าไว้ทุกคนมันจะมันอ่าธนากรธนากรเปิดกล้องด้วยครับ Please turn on the camera อ่าจะเห็นว่านักเรียนป .สาม มีเข้าเรียนแค่นี้ ให้ให้กิจการรัตนาวดีให้กิจการโผล่หน้ามาหน่อยค่ะกิจการค่ะอ่าโผล่หน้ามาหน่อยค่ะกิจการให้คุณครูดูหน้าด้วยค่ะ โอเค อ่า เดี๋ยวนะคะ คุณครูจะส่งใบงานไปให้ นักเรียนทำใบงานนะคะ ไม่ต้องวาดรูป แต่ถ้าใครวาดรูปมาด้วยจะเป็นจะน่ารักมากเลย แต่ถ้าใครวาดรูปไม่เป็นก็ไม่เป็นไร แต่พยายามวาดรูปมานะคะ ว่าสัตว์ตัวนี้คืออะไรเราสามารถเราจะสามารถจำได้นะคะ โอเค I will send you the paper.